อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาดูต้นโกโก้ของอัมรีนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลย นี่นะครับ เป็นต้นโกโก้ที่ถ่ายคลิปก่อนก็มีนะครับ นี่นะครับ ต้นโกโก้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วนะครับ ต้นโกโก้ของอัมรีนะครับ นี่นะครับ ต้นโกโก้นะครับ ก็ชุดนี้ก็ปลูกไม่นานที ก็ประมาณจะถึงปี ตอนนี้เริ่มออกดอกแล้วนะครับ นี่นะครับ โกโก้นะครับ อัปเดตต้นโกโก้นะครับ วันนี้นะครับ นี่นะครับ ออกดอกแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ต้นยังเล็กอยู่แต่ก็ออกดอกแล้วนะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็มาพามาชมต่อจากคลิปก่อนๆ นะครับ นี่นะครับ สวนนะครับ นี่นะครับ เป็นสวนของอัมรีนะครับ เจ้าของสวนกำลังเรียนปอเนาะอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ปลูกแซมในต้นลองกองนะครับ เห็นลองกองราคาไม่ค่อยดีก็ปลูกแซมด้วยโกโก้นะครับ เผื่อวันข้างหน้าโกโก้ก็จะมีอนาคตดีนะครับ นี่นะครับ ประมาณจะถึง 1 ปีแล้วนะครับ 8-9 เดือนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นที่ทับกิ่ง ต้นที่ทับกิ่ง ก็เอาไปขยายพันธุ์ทำต้นใหม่ต่อ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ต้นโกโก้นะครับ ต้นโกโก้ของอัมรีนะครับ ครับ ฝากติดตามคลิปต่อๆ ไปด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ อ๋อ ยังไม่มีอีก นี่นะครับ นี่นะครับ ผมนึกว่าหมดแล้วเมื่อกี้ ครับ ก็จบเรื่องราวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ